สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ผัวยิ้มไม่หุบเลย เมียน้อยสวยมากๆ เปิดโฉมหน้าภรรยาน้อย หลังภรรยาหลวง ประกาศหา เรียกได้ว่าเป็นเรื่องฮือฮาอยู่ไม่น้อยครับ จากกรณีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอบอกว่าตนต้องการเปิดรับสมัครเมียน้อยให้กับสามี สาม อัตรา ซึ่งทุกคนจะต้องมาช่วยกันทำงานบ้าน พร้อมทั้งมีเงินเดือนให้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยสองคนแรกจะมาช่วยทำงานในบริษัท ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นจะต้องเป็นแม่บ้าน โดยเธอนั้นได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสามีของเธอนั้นค่อนข้างหน้าตาดี ส่วนเรื่องบนเตียงก็พอมีบ้าง แล้วแต่อารมณ์ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ขอให้อายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี หน้าตาดี มีวุฒิการศึกษา มหก เป็นพอ และขอยืนยันว่าจะไม่มีการทำร้ายตบตีอย่างแน่นอน ซึ่งอย่างไรก็ตาม หลังจากที่วิดีโอดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งยังได้มีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องจริยธรรมต่างๆ สามีและภรรยาบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์คิดได้ มีสิทธิ์ทำในสิ่งที่ทำและมีความสุขโดยไม่เดือดร้อนใครได้ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ